Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะกลับมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันอาทิตย์ ประจำช่วงเดือนพฤษภาคมกันนะคะ ว่าดวงชะตาของคุณเนี่ยในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างยังไงอยากให้ชาววันอาทิตย์ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ พลังงานนะคะในช่วงต้นเดือนของเดือนพฤษภาคมเนี่ยมันจะยังเป็นบรรยากาศเรื่องราวดีๆอยู่นะคะ หลายๆท่านมีเกณฑ์ที่จะได้ทำบุญนะ มีเกณฑ์ที่จะได้ไปงานมงคลนะคะ งานมงคลขึ้นบ้านใหม่ งานแต่งหรือว่าใครที่กำลังรอข่าวดีเนี่ย ในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนี้มีเกณฑ์ที่คุณกำลังจะได้รับข่าวดีเกิดขึ้น และเป็นข่าวดีที่ทำให้คุณเองก็รู้สึกว่าจะเกิดความสบายใจ มีความภูมิใจได้เฉลิมฉลองนะคะ ได้รู้สึกว่าชื่นใจสบายใจนะ สิ่งที่เรารอคอยเนี่ยมันสำเร็จสมหวังแล้วนะคะ บวกกับในช่วงต้นเดือนอยากจะบอกว่าคนที่เกิดในวันอาทิตย์เนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่คุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆ มีเสน่ห์มักจะได้รับความเมตตา ได้รับความรักจากผู้หลักผู้ใหญ่ อะไรที่เราเคยช่วยเหลือใครไว้ในอดีตนะคะ หรือว่าเราเคยทำดีกับใครเอาไว้เนี่ย มันก็ถึงเวลาที่คนที่เราเคยช่วยเหลือ เคยสนับสนุนเนี่ย เขาจะให้การตอบแทนคุณ อาจจะเป็นการตอบแทนด้วยด้านใดก็ตาม แต่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณภูมิใจในตัวเองมากขึ้นกว่าเดิมเนาะ ในช่วงต้นเดือนแรกเนี่ยอยากจะบอกว่าชาววันอาทิตย์คุณยังจะไม่ค่อยมีความกระตือรือร้นที่จะทำอะไรสักเท่าไหร่นะคะ ในหัวในความคิดของเราเนี่ยมันก็อยากจะทำหลายอย่าง ด้วยความที่เราเองก็อยู่ในจุดที่ได้รับการชื่นชม เริ่มมีมิตรภาพที่มากขึ้นกว่าเดิม สิ่งที่ทำเนี่ยเริ่มได้รับการยอมรับ เกิดความสำเร็จมันมีความลงตัวนะ มันก็เลยอาจจะทำให้คุณเนี่ยยังไม่ได้รู้สึกว่าอยากจะกระตือรือร้นไปทำอะไรมากกว่าที่เป็นอยู่ มันก็จะมีความคิด อยากทำอย่างอื่นเพิ่มเติมนะคะ หลายท่านเนี่ยก็เลือกที่จะเอาตัวเองเข้าไปเรียนรู้ที่อยากจะพัฒนาไปให้มันมีความก้าวหน้ากว่าปัจจุบัน นั่นหมายความว่าอาจจะเข้าไปหาผู้หลักผู้ใหญ่ หาคนเก่งๆที่เขามีประสบการณ์ที่พอจะให้คำแนะนำกับคุณได้บ้างว่าควรจะเริ่มต้นทำอะไรไปในทิศทางไหน หรือหลายท่านนะคะก็มีเกณฑ์ที่จะได้เริ่มเข้าไปอยู่ในสังคมที่ใหญ่ขึ้น ได้พบเจอกับผู้คนมากมาย เจอคนเก่งๆ เจอผู้หลักผู้ใหญ่ที่เขามีประสบการณ์นะคะ เป็นมิตรภาพใหม่ๆที่เข้ามา บางท่านก็อาจจะได้ไปพบเจอกันจากงานสำคัญงานมงคล ไปสัมมนาไปประชุมแล้วได้ไปพบเจอกัน ก็เลยทำให้คุณเนี่ยจะมีเขาเรียกว่ามีแรงบันดาลใจเนาะ ช่วงต้นเดือนนี้อยากจะบอกว่ามันจะเป็นพลังงานของความรู้สึก นะคะ ออกมาเป็นที่ตั้งในหลายๆเรื่องเลย เราจะมีความ ความรู้สึกเป็นตัวนำนะ ถ้าเรารู้สึกว่าเรามีความสุขอยากที่จะทำ เราก็ถึงทำนะคะ หรือว่าเรามีความรู้สึกอยากที่จะเรียนรู้ทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติม เรารู้สึกอยากที่จะพัฒนาตัวเองนะคะ เราก็จะเริ่มเอาตัวเองเนี่ยเข้าไปอยู่ในสิ่งที่มันจะทำให้คุณเกิดความก้าวหน้ามากขึ้นเนาะ ด้วยความเป็นไพ่เจ็ดถ้วยอะค่ะ ความเป็นความคิดที่มันเป็นความคิดหลากหลาย เป็นความคิดฟุ้งซ่าน เป็นความคิดที่ยังไม่ได้มีจุดหมายหรือเป้าหมายที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นต้นเดือนเนี่ยมันจะออกไปในแนวของการวางแผนใช้เวลาอยู่กับ ใช้เวลาอยู่กับครอบครัว ใช้เวลาออกงานสังคม นะคะ หรือใครที่ไม่ได้มีสังคมเยอะก็อาจจะหมายถึงก็เริ่มออกไปพบเจอสิ่งใหม่ๆ ออกข้างนอกมากขึ้น ออกไปใช้ชีวิตมากขึ้น ทำให้เราได้ไปเปิดโลกไปเห็นมุมมองใหม่ๆ การที่เขาเรียกว่าธุรกิจที่เรากำลังทำหน้าที่การงานที่เรากำลังทำเนี่ย เหมือนเราไปศึกษาให้ตัวเองเนี่ยมีความทันสมัยที่จะสามารถเอาชนะคู่แข่งได้ มันจะเป็นสถานการณ์ประมาณนี้นะคะ ช่วงต้นเดือนเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่ได้มีอะไรเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่เนาะนะคะ แต่ช่วงปลายเดือนไปแล้ว หลังกลางเดือนไปแล้ว งานจะเข้ามาเยอะขึ้น สิ่งที่เราวางแผนเนี่ยจะได้เริ่มลงมือทำ นะคะ เริ่มได้ลงมือทำ เริ่มได้เจอกับมิตรภาพที่ดีจริงๆ หรือหลายท่านก็อาจจะใช้เวลานะในการศึกษาในช่วงต้นเดือนว่าเราชอบใคร เรากำลังมีใครเป็นไอดอล เป็นแรงบันดาลใจ หรือกำลังมองหาว่าจะไปเรียนเสริมทักษะชีวิตนะคะ เสริมอาชีพเพิ่มเติมตรงไหนเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นในช่วงเดือนพฤษภาคมอะค่ะ มันจะเป็นช่วงที่เราจะครบทุกรสชาติเลย แต่ว่ายังไม่เห็นถึงความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอัน อาจจะเป็นช่วงเวลาแห่งการเริ่มต้นน่ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็อย่าเพิ่งไปกดดันนะคะ อย่างน้อยอย่างที่บอกไปนะคะ คุณจะได้รับการช่วยเหลือ คุณจะเจอมิตรภาพที่ดี คุณจะเจอเหมือนคนที่เข้าใจคุณในสิ่งที่คุณกำลังทำ คอยให้คำแนะนำ คอย support โดยเฉพาะครอบครัวบริวารนะคะ หรือว่าหุ้นส่วนมิตรภาพลูกน้อง คนที่อยู่รอบๆตัวคุณเนี่ย รู้สึกว่าศรัทธาในตัวคุณ มั่นใจในสิ่งที่คุณกำลังคิดที่อยากจะทำ พร้อมที่จะให้การสนับสนุน พร้อมที่จะให้ความช่วยเหลือ เป็นกำลังใจให้คุณได้รู้สึกว่า ตั้งใจทำในสิ่งที่กำลังลงมือทำเนี่ยให้เต็มที่มากที่สุด เนี่ยคะหลายท่านเนี่ยครอบครัวหรือคนรักหรือใครก็ตามที่เป็นมิตรภาพที่ดีต่อคุณอาจจะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเรื่องของแรงกายแรงใจหรืออาจจะได้รับการ support ในเรื่องของการเงินนะคะ จากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะ บางท่านเนี่ยนะคะก็มีเกณฑ์ที่เราจะได้กลับมาเหมือนกับว่า อาจจะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจนเนาะยังไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานแต่มันเป็นการต่อยอดการพัฒนานะคะการเอาสิ่งที่เราอาจจะทำแล้วมันยังไม่เสร็จหรือว่ามันไม่ประสบความสำเร็จในวันนั้นในอดีตเนี่ยกลับมานะคะปรับปรุงใหม่กลับมาพัฒนาใหม่กลับมาเหมือนมองหาช่องทางใหม่เพื่อที่จะให้มันมีความทันสมัยเพื่อให้มันได้รับการยอมรับมากขึ้นเรื่องตัวเราเองเนี่ยในเดือนพฤษภาคมนี้คนเกิดวันอาทิตย์คุณจะมีความสุขนะคุณจะไม่เครียดหรอกนะคะบางทีเนี่ยถ้าเราจะเครียดมันก็จะเป็นความเครียดที่เรารู้สึกว่ามันลอยตัวแล้วอะเราอยู่เหนือปัญหาแล้วเราเราอยู่ได้บางทีเราเครียดแต่เราก็อาจจะแสดงออกแบบไม่ได้อะไรไม่ได้ไม่ได้เครียดไม่ได้อะไรไม่ได้รู้สึกอะไรอะไรประมาณนี้นะคะแต่ในใจบางทีมันมีความกดดันแต่ไอ้ความกดดันเนี่ยมันไม่ได้เป็นเรื่องที่จะทำให้คุณบั่นทอนจิตใจหรือหมดกำลังใจอะไรมันอาจจะเหมือนกับว่าเย็นชากับความเจ็บปวดเย็นชากับความผิดหวังคือเราผ่านอะไรมาเยอะแล้วเรารู้แล้ววิธีที่จะต้องรับมือคืออะไรนะคะมันเท่ากับว่าคุณเนี่ยมีพลังที่มองโลกในมุมดีๆมากขึ้นมองโลกเห็นความเป็นบวกมากขึ้นไม่มีความกลัวกับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคุณก็ดูมีสติกับการรับมือได้เป็นอย่างดีเพราะฉะนั้นนะคะมันจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นแหละแค่ใครที่กำลังแบบคาดหวังถึงความสำเร็จมากๆหรือตั้งใจอะไรมากๆเนี่ยมันอาจจะยังไม่ได้ไปถึงเป้าหมายนั้นนะคะแต่อย่างน้อยสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันจะเป็นเครื่องมือพิสูจน์ให้ได้เห็นว่าความสำเร็จนะคะอยู่อีกไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอนสำหรับเรื่องการเงินเนี่ยจริงๆแล้วมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มีเงินนะคะหรือว่าโชคลาภโชคดีที่จะเข้ามาเนี่ยก็จะมาจากคนใกล้ตัวนำเงินทองมาให้โชคลาภมาให้นะคะแต่ช่วงต้นเดือนนี่ใช้เงินจนบางทีอาจจะไม่เหลือเลยเนาะอย่างที่บอกไปใครที่มีเกณฑ์นะคะวางแผนว่าจะไปทำบุญไปงานมงคลอยู่แล้วไปงานแต่งงานบวชหรือว่างานเลี้ยงเฉลิมฉลองอะไรก็ตามนะคะมันทำให้คุณบางทีอาจจะต้องใช้เงินไปกับงานสังคมใช้เงินไปกับเอ่อการเดินทางใช้เงินไปกับการเข้าสังคมนะก็เลยอาจจะทำให้ในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะช็อตๆนิดนึงรายได้หลักๆก็ยังมาจากการทำงานแล้วก็เป็นรายได้ที่จริงๆแล้วอยากจะบอกว่าพอเราได้มามันก็คือได้ได้เงินเต็มเขาเรียกว่ามีเงินเข้ามาในมือเนี่ยทุกวันแต่ว่าเรื่องของกำไรอะค่ะพอเราเอามาหักลบคูณหารแล้วต่างๆมันก็ยังดูไม่ค่อยที่จะสมน้ำสมเนื้อเหมาะสมสักเท่าไหร่ไม่ได้ตรงตามเป้าที่เราคิดเอาไว้บวกกับในหัวของคุณเนี่ยมันมีเรื่องคิดที่อยากจะใช้จ่ายอยากจะลงทุนอยากจะเอาไปพัฒนาเอาไปต่อยอดบางท่านอาจจะมีการได้เอาเงินก้อนเนี่ยไปลงเรียนเสริมความรู้เพิ่มเติมหรือว่าเอาเงินไปปรับปรุงธุรกิจเอาเงินไปเหมือนดูแลตัวเองเสริมภาพลักษณ์ให้ตัวเองได้รับการยอมรับในสังคมเพื่อที่ว่าในอนาคตมันอาจจะมี เอ่อ โอกาสดีๆที่มี connection ดีๆเข้ามา คือคุณคาดหวังถึงการลงทุนว่าในอนาคตมันจะต้องมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้น คือเหมือนเรารู้อยู่แล้วแหละว่าการลงทุนนี้เนี่ยมันเป็นการลงทุนที่หากไม่ได้กำไรก็ไม่ขาดทุนนะคะ ก็เลยจะทำให้เรื่องเงินทองเนี่ยมันอาจจะยังไม่ค่อยมีเงินเก็บมีเงินใช้แบบเหลือกินเหลือใช้เท่าไหร่เนี่ยนะคะ ถ้าจะได้มาก็จะได้มาจากเนี่ยแหละค่ะ คนรักครอบครัวนะคะ ได้เงินมาจากเงินรางวัลเวลาเรา เอ่อ ไปงานสังคมนะคะ ก็อาจจะมีได้ เงินพิเศษอะไรแบบนี้เข้ามาเล็กๆน้อยๆ เรื่องความรักก็เช่นกันนะคะ เรื่องความรักเนี่ยช่วงต้นเดือนเนี่ยเด่นมากๆเลย งานสังคมจะทำให้คุณได้พบเจอกับรักครั้งใหม่ ได้พบเจอกับคนใหม่ๆด้วยเนาะ หรือว่าครอบครัวนะคะ คนใกล้ชิดอาจจะนำพาคน ใครบางคนเนี่ยให้คุณได้พิจารณาดูเหมือนกับว่าเป็นพ่อสื่อแม่สื่อแนะนำมาให้เราได้เออลองทดลองคุยกันนะคะ ในตลอดทั้งเดือนพฤษภาคมนี้ความรักจะมีความรู้สึกว่าได้รู้สึกรักใครอีกสักครั้ง หมายความว่าจะได้เริ่มต้นคุยกับใครสักคน แต่สถานะมันก็ยังไม่ได้มี ยังไม่ได้สละโสด แต่จะได้พูดคุยเหมือนกับศึกษานิสัยใจคอกันไปอะนะคะ ส่วนใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานหรือว่าเออการพูดคุยการไปเปิดตัวกับครอบครัวนะคะ การได้ไปทำบุญร่วมกัน หรือการได้พูดคุยเกี่ยวกับงานมั่นหมายการแต่งงานนะคะ แล้วก็มีเรื่องของอาจจะได้ ได้ใช้เวลาร่วมกัน มีความสุขร่วมกัน พอช่วงปลายเดือนเนี่ย เรื่องเงิน เรื่องงานที่มันเข้ามาบางทีก็อาจจะทำให้คุณไม่ค่อยได้ ไม่ค่อยได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเท่าไหร่ ต่างคนต่างทำหน้าที่ของตัวเอง แต่ก็ยังดูแลกัน ยัง support กัน ยังคงเป็นที่ปรึกษาให้กันได้ในทุกๆเรื่อง อาจจะมีช่วงบางช่วงที่แบบ เอ่อ งอนกันบ้าง แต่มันเป็นปัญหาเดิมๆอะค่ะ ที่เราสามารถปรับความเข้าใจกันได้นะคะ การงอนการทะเลาะกันก็จะได้มาซึ่งการง้อ การง้อเนี่ยก็อาจจะเป็นการง้อแบบ เอ่อ มีของมีค่ามาให้นะคะ เปย์เราซื้ออะไรแบบที่ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากได้เนี่ยมาง้อนะคะ มันก็ยังคงเป็นบรรยากาศที่ดี เป็นความรักที่สดใสและยังเห็นถึงความเป็นครอบครัว บางทีถ้าจะทะเลาะกันก็มันจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ทำเหมือนไม่รู้ไม่ชี้อะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ มันก็เลยทำให้พอ เอ่อ เขาเรียกว่าความเคยชินของเรา ความรู้จักกันจริงๆอะ ความคุ้นเคยนิสัยแบบนี้เราเคยเจอมาแล้ว มันก็ทำให้คุณไม่ได้รู้สึกว่ามันต้อง กังวลอะไรเนี่ยค่ะ ถือว่าเรื่องราวความรักยังเป็นเรื่องราวที่ มันยังมีความสุขเนาะ คนวันอาทิตย์ โอเคค่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบนะคะในการอ่านไพ่ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามเอาไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ใครต้องการดูดวงส่วนตัวเดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อให้ด้านล่าง วันนี้สวัสดีค่ะ